เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวร่วงลงนะคะ ตามแรงกดดันทางด้านการเมืองที่ดูมีความรุนแรงมากขึ้น หลังจากที่ เกิดเหตุระเบิดใกล้บริเวณที่ชุมนุมของกลุ่มกปส.ทำให้มีผู้เสียชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังคงมีประเด็นที่ยังต้องติดตามดูหลาย ๆ ประเด็นในสัปดาห์นี้รวมถึงการเดินหน้าต่อต้านธุรกิจ ซึ่งมองว่าเกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรของกปปส.ในสัปดาห์นี้ ประเด็นทางด้านกฎหมายที่ต้องตามดูกันต่อก็คือในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหารักษาการนายกยิ่งลักษณ์ในเรื่องของคดีจำนำข้าว แล้วก็การยื่นคำแถลงปิดคดีพรบ2ล้านล้านบาทในวันพฤหัสนี้ ส่วนภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นมากนักหลังจากที่การประชุม G20 เนี่ยก็มีความเห็นออกมาในเชิง หนุนสนับสนุนในส่วนของการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป แต่ว่าตัวเลขบ้านของสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่มีการรายงานออกมา ก็ค่อนข้างอ่อนแอโดยปรับตัวร่วงลงมากที่สุดในรอบ 18 เดือน ส่งผลให้ในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคในช่วงเช้านี้ก็ดูค่อนข้างผันผวน แล้วก็มองว่าในส่วนของตัว Set 50 เองเนี่ยน่าจะถูกกดดันด้วยน้ำหนักในเรื่องของการเมืองมากกว่า ขณะที่ในส่วนของ S50 S14 เองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวลงไปทดสอบแนวรับที่ระดับแถวๆ 860 จุด หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เองเนี่ยดีดตัวขึ้นมาปิดบวกเล็กน้อยประมาณ 2.40 จุด อยู่ที่ระดับ 875.40 จุด มองว่าถ้าหลุดระดับ 860 จุดลงไปเนี่ยก็มีเป้าหมายการลงถัดไปที่ระดับ 850 จุด แม้ว่าถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองในกราฟราย 60 นาทีอาจจะเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวของเครื่องมือ Modify Stochastic ให้คงต้องจับตาดูในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเหมือนกันแม้ว่า เมื่อวันศุกร์เนี่ยจะกลับมาซื้อในส่วนของหุ้นแล้วก็ในส่วนของตัว Safety Index Future แต่ก็อยู่ในประมาณที่ไม่มากนัก ขณะที่นักลงทุนสถาบันเองเนี่ยก็เริ่มมีการทยอยขายออกมาในหุ้นสัปดาห์ก่อน ก็คงต้องจับตาในส่วนของกระแสเงินลงทุนด้วย มองว่าสำหรับการเข้าเก็งกำไรแนะนำให้เข้าเปิดสถานะ short ตัว S50 S14 ได้เพื่อไปรับรู้กำไรบริเวณ 860 จุด หรือว่าต่ำกว่านั้นโดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 880 จุด ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ